ดาราสาวรับใจหาย หลังลาช่องเก่า อยู่มานานเหมือนบ้านหลังที่สอง ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระหลังอยู่ช่องสามมานาน สิบสี่ ปี สำหรับสาวสายฮา แจ็คกี้ ชาเคอลีน มึ้นช์ ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาช่อง ถึงโบกมือลา แต่เจ้าตัวก็ใจหาย เพราะว่าช่องสามนั้นเหมือนบ้านหลังที่สอง ล่าสุดนั้นแจ็คกี้ได้เปิดใจถึงสาเหตุการไม่ต่อสัญญา สัญญากระดาษหมดไปแล้ว แต่ก็ยังทำงานร่วมกันทุกวันเป็นสัญญาใจ คือมันไม่ได้เกิดจากการที่เราอยากออกหรืออะไร มันไม่ได้มีความบาดหมาง ก็ปรับกันแล้วทั้งสองฝ่าย แต่ว่ามันไม่ได้ ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นสัญญาใจกันไปแล้ว มันก็ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปด้วยค่ะ ตอนนี้มันมีออนไลน์เยอะ แล้วเราก็ดันไปทางนั้นค่อนข้างเยอะ ทีนี้ในสัญญามันก็อาจไม่ได้ครอบคลุมไปเสียหมด ก็แอบใจหาย ทั้งที่เราก็เดินเข้าช่องเหมือนเดิมทุกวัน แต่ว่าวันที่เราเดินออกมา เรารู้ว่าวันนี้มันหมดสัญญาในกระดาษแล้วเราก็ใจหาย เหมือนเป็นฟีลว่านี่คือ safe zone ของเราตลอด สิบสี่ ปี นี่คือบ้านของเราที่เราอยู่อย่างอบอุ่นมากๆ หลังจากนี้เราก็ต้องออกไปทำงานที่อื่นบ้าง อาจจะไม่ได้เป็น safe zone ของเราเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็พร้อมไหมที่จะออกไปทำอะไรใหม่ๆ